โอ้ยเทศกาลเทศกาลคริสต์มาสมาแล้ว อันเนี้ยอยู่บ้านคุณพี่จอยค่ะ Say hi ต้น อย่า
ฮัลโหล
Koffie.
อันไหนบ้านพี่จอย ให้ดูสภาพบ้าน <laughs> แล้วตกแต่งสวยงามตามธรรมชาติมากเห็นไหมคะ ต้นไม้ร่มรื่นมากๆแล้วมื้อนี้สิมากินข้าวตำหุ่งกับพี่จอยเด้อเบิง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 บักฮุงตำหุ่ง
จะมาไทย
บ้านบ้านนี่ แล้วก็มีหน่อไม้นำแซ่บเห็นบอกกำลังห่อนๆหนึ่งปลาค่ะพี่น้อง สวยๆแซ่บๆข้าวเหนียว
เบิร์ดเขาเหนียวเอาเอากล้องอันนี้นั่น
<laughs>
กล้องอัน
ข้าวเหนียวน้ำนี่
ชอ
อันเห็นนี่ยังบ่อยู่ด้านข้างๆนี่ แดงๆนี่แซ่บกินละเมาดี <laughs> เดี๋ยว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 มากินกันมากินแบบที่นี่
มาค่ะตำหุ่งค่ะตำหุ่งหนึ่งหนึ่งปลาลวกผักหนึ่งปลาหนึ่งผัก
เสริมแซ่บ นี่หูได้ปะแซ่บขนาด
น้ำไม้น้ำไม้ต้มค่ะน้ำไม้ต้ม
อ้าวพี่จอยสวก
มาบัดนี้ค่ะมามา
ปลาขอกินปลาก่อนเด้อ
โอ้แซ่บคักแซ่บแน่อันซ้อนเออลืมข้าวเอออาปากกว้าง
อืม
ตำหุ่งเริดรสค่ะน้องฝนเอาน้ำปลาแดกมาให้
โอ้ยข่อยบ่รู้เด้อเด้อข่อยบ่เว้าแล้วข่อยกินแล้ว อืมอือหือ
แซ่บผักแซ่บแน่เนาะ
อืม
กินคำแรกว่ามันฮอดเมืองขอนแก่น <laughs> เพราะวันข้อยกินอยู่เฮียน
อืมมีหอนเห็ดพร้อม
อืม
หนึ่งปลามีหอนเห็ดพร้อม
ปลา ปลาแซ่บๆปลาจระเม็ดค่ะ
อืม หอมด้วย
แม่น
พี่จอยเห็ดหอมบ่ข้าว
อืมอืมมันมา
โอ้
มาเอเต็นฮะ
Hey!
มาป๊าบมาเอเต็น
Hey!
ต้นหันต้น
Hallo. Goedemiddag. Goedenavond. Zou ik niet meer gezien? Het is nog donker.
หันเพิ่ง เลิกงาน
Ik heb ook een keer
ค่ะ
หัน
uit binnen.
มาพอเพราะเขา
Huh?
เมีย พอดี
Het is donker, ik heb zo eens een keer binnen.
เพิ่นเฮ็ดงานมื้อนี้อืม
Oh.
แซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> สามีสามีมาพอกับเผาไทย
แม่มัน มันฮ้อนมังหัน
แซ่บสุดอืม
ป๊าด กินอยู่เนเธอร์แลนด์กินอยู่มาสตริค
Worden.
พูน ฟินฮอตขอนแก่นเถอะ
<laughs> โดนแล้วค่ะบ่พ้อกับน้องค่ะย้อนโควิดแล้วค่ะเฮ็ดให้เราบ่ค่อยได้ไปมาหาสู่กัน มื้อนี้มีโอกาสดีน้องมาซื้อของก็เลยมาพ้อกันเลยกับข้าวท่าพะนะ ตำบักหุ่งนึ่งปลาโอ้โฮสุดยอดค่ะนี่ล่ะแนวต้อนรับบ้านเรา <laughs> พ้อกันมันได้กินค่ะอืม
แซ่บที่สุด
อือฮึ
อื้อหือ บ่ได้กินโดนแล้ว
อืม
ผักโคแชท
อืม
บ้านนี่บ้านเฮาเอิ้นอิหยัง
คล้ายๆบักคล้ายๆบักน้ำนะ
บักบวบเด้
บักน้ำคล้ายๆบักน้ำเลยค่ะอืม
ติ
แม่น
หวานหวาน
รสชาติเดียวกันเลยกับบ้านเรา
อื้อหือ ปานคือแซ่บแท้
จ้ะเออสะอมซ้อน
สิกินเหลือบ่นี่
ทุกเที่ยกินบ่มีหมู่ค่ะก็แซ่บอยู่แต่มันมื้อมีหมู่หั้งแซ่บคูณสอง
อืม
คักขนาด <laughs> แซ่บคักเนาะ
แม่น
กินคำใหญ่ๆนะน้องอย่าเผ็ด
หน่อไม้ก็แซ่บ
เนื้อแซ่บๆ
หน่อไม้นำเข้า
<laughs>
Had ze een berichtje van de vrouw niet gekregen dan?
Nee, ik weet nergens van.
Oké.
Anders had ik dat nooit goed opgekruid natuurlijk.
อืม
Ja.
Ja, want ze zei tegen me van uh, tegen anders zien dat
หน่อไม้ก็แซ่บเพราะว่า มันบ่แข็ง
แม่น
verliezen zijn.
มันอ่อน
ผักก็ผักกาดขาวก็อ่อนๆค่ะนี่อ่อนๆอ่อนๆค่ะนุ่มๆอือฮึนุ่มๆอ่อนๆค่ะ
Oh, oh. Ik heb niet nog. De telefoon gekeken.
เนื้อแซ่บๆ
Zie je WhatsApp?
Eens even kijken.
โคโรนาก็โคโรนาเถอะตอนนี้
Ah, ik heb bezoek van Oi en Ton.
ยัง
อืม
Ah.
<laughs> Ik wil zeggen, dat moet toch aangekomen zijn. <laughs>
อืม
Ja, maar niet goed.
Oh.
อันเออเอากูก่อน
En? En?
แล้วก็
Is met de rug?
<laughs>
Goed?
Zet, zet, zet dit jaar nog de ziekenkaart?
Nee, niet goed.
พูด
ซิก
Heb je nog je ziekenkaart?
เนี่ย
หึ
Heb je nog je ziekenkaart?
ยัง
Ja? En dan zoveel eten?
ยัง
Kan toch niet?
แข็งบ่
อืม
Wie zoveel kan eten, kan ook werken.
เอ้ย
Ze hadden er uh, vanmorgen,
เพิ่นมาถามข่าวน้องค่ะอืม
vanmorgen ingepland.
En die bezorgen aan de gang, hè?
ภาษา บ้านเพิ่นเว้ายากเนาะ ค่ะเนาะอืม
Ik ben aan de gang, ja, al een paar weken.
Ah.
Ik heb uh, een beetje station zitten dat werk
เว้ากันไปแล้วค่อยเผ็ดตำบักหุ่งเก่าๆ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนัว
bezig gekregen.
โอ้ย
Project een uh,
อืม
แมน
Toen ook uit.
ปาดปาด
Geleden.
ja.
Een diner gemaakt.
มาค่ะเด้อพ้อกันมื้อนี้กินข้าวตอนค่ะไปแม่
มา
De derde etage verhuren.
อืม
หุ้ยเห็ดแซ่บแซ่บ
Een opstellingsprong geboekt werden.
อืม
Ik ben nu op dat schilderen het wachten.
แซ่บคักค่ะพ้อกันเด้อค่ะเด้อ
Ja, ja.